สียงใครลูก เสียงใคร ฮะ ฮู้ได้ยินเสียงใคร เสียงใคร เสียงใครอ่ะลูก เสียงแมว เสียงน้อง เสียงแมว เสียงใคร เสียงเจ้าฮู้หรือเปล่า เสียงเจ้าฮู้เหรอ ใช่ไหม ใช่ไหม เจ้าฮู้ ใช่เสียงลูกไหม เสียงลูกหรือเปล่า ไม่ใช่ เสียงใครล่ะ เสียงลูกหรือเปล่า เต้าหู้ เสียงลูกไหมอ่ะ เสียงลูกเหรอ เสียงลูกหรือเปล่า ฮะ ใช่ไหม เสียงลูกใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ ดีโอง่วงนอนแล้ว โอ้รักดีโอเหรอ เต้าหู้ เสียงใครอ่ะลูก เสียงใครบอกแม่สิฮู้ได้ยินเสียงใคร ฮู้ได้ยินเสียงใครคะ เสียงใครคะ ฮู้ได้ยินเสียงใครคะ เสียงใคร ฮะ เสียงน้อง เสียงน้องไหม ได้เสียงน้องไหม ได้เสียงน้องไหมบอกก่อน เสียงน้องหรือเปล่า เสียงน้องหรือเปล่า เต้าหู้ เต้าหู้ ดีโอนอนแล้ว ดีโอง่วงนอน เสียงฮู้ไหม อืมไม่รักดีโอ ดีโอมันนอนแล้วลูก